ดีค่ะวันนี้อยู่กับเกม School Girl Simulator ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ไม่ได้ มา cast เกมตั้งนานค่ะ การบ้านก็เยอะด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกทรงผม เอาสีดำแล้วกันให้มีความเป็นยันเดเระจัง ตายันเดเระสีดำมีไหมอะ เออมี โอเคไป ไม่มีซอมบี้
พยายามโจมตีเราอะส่งทหารออกไปดีกว่าพี่คิดว่าผมชนะปะ
อ้าวนี่มันขึ้นโฆษณาเหรอ
จากที่เห็นตอนนี้นะ มันก็มีกองทัพน้อยกว่านาย
เราดูสักแป๊บนึงก็ได้ค่ะ
โอ้มันยิงธนูมาแล้ว เดี๋ยวนะทำไมตายหมดเลยอะ
อืม นายเห็นรูปแบบกองทัพเขาไหมล่ะ ถ้าไปลองเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบลูกศรหัวกลับดู มันจะมีโอกาสชนะไหม
โอเคเข้าใจแล้ว
เกมนี้เกมอะไรก็ไม่รู้ค่ะเห็นบ่อยมากเลย
ผมคิดว่าเราจะชนะพวกพลธนูใช่ปะ โอเคผมใช้โล่บล็อกธนูแล้ว
อ่ะฮะ
พวกมันตายหมดแล้วชนะจริงด้วย
บอกแล้วไง
ยอด
เยี่ยมมาก
เย่พวกเราชนะแล้วพวกมันหนีมาหมดแล้วเย่
อ๋อหลอดโมมดอะไรนะ ก็อ่านไม่ออกก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ฉันชื่อยันเดเรซิมูเลเตอร์ มีแมวด้วย เดี๋ยว เมียว โอเค เราจะไปโรงเรียนกันก่อน เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองก่อน เราไม่อยากได้ชื่อทุมกะอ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 ะเด มันไม่มีให้เปลี่ยนชื่ออ่ะ เอ้ย นี่ไง เจอแล้ว แป๊บหนึ่งค่ะ เราก็เขียนเป็น ยันเดะ ยัน ตัวดีอยู่ไหนอ่ะ D R E D ยัน เดเร อ้าว กลายเป็นในนี้ Enter ไม่ได้เหรอ เขียนใหม่ค่ะ ไม่เป็นไร A N มันรู้สึกยังไงไม่รู้อะ ตอนแรกดิฉันจะแคสแล้วแต่ว่ามัน พอจะแคสอะ พอแคสได้สักพักหนึ่งแบตหมด หรือไม่ก็แม่ยืมเอาไป ทำนู่นทำนี่อะค่ะ มันก็นะ บิน เราจะโบยบิน เดี๋ยวเราจะไปหาห้องพยาบาลก่อน เพราะเราจะ ลองทดลองใช้ยา ห้องพักครู ไหนห้องพยาบาล เอ๊ะ คุยด้วยได้ไหมอ่ะ คุยด้วยไม่ได้ ล็อกเกอร์ ก็มันสามารถเปลี่ยน ได้ล็อกเกอร์ก็อยู่ตรงนี้ ในห้องพยาบาลวะ เดี๋ยวขอเปิดตอนหาเสร็จแล้วนะคะ นี่ไงห้องพยาบาล เดี๋ยวเราต้อง หลบก่อนต้องแอบฟังซาเล้งของครู Yes ขวกไปแล้ว ยา ไหน เก็บยา ยานอนหลับเอาด้วย เดี๋ยวอยากได้ยาอื่นด้วยอ่ะ เป็นคนมียาเยอะ โอเคเราจะลองไปทดลองเราต้องหาหนูทดลองก่อน ไหนเอ่ยหนูทดลอง ฉันอยากทดลองกับ แก ตามมาหน่อย ได้หนูทดลองมาแล้วค่ะ ไปด้านนอกกัน ช่วย ไม่มีใครเห็นเราหรอก เราต้องพาไปแบบไกลๆหน่อย ไปคุยกัน ไปคุยกัน เดี๋ยวเขาก็ตามมา เดินรอไปก่อน นี่ อ้าว หยิบไม่ได้อ่ะ มาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่น ไปเราไปสวีทกันเถอะ เอ๊ะสวีทอะไรหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจ้ะ นี่ ตามมาซะ ที่ฉันบอกว่าไปสวีทนะแกต้องเป็นซอมบี้ต่างหาก ไปคุยกันบนบ้าน นี่คือบ้านของฉันนะ ฉันจะบอกให้รู้ ไม่ช่วยด้วย เจ็บ ไม่ใครได้ยินหรอกเราไปคุยกันนี่ เธออยากอยู่ห้องนอน นี่เอ๊ะ บอยอะ อ้าวตายแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราจะคืนชีพ เดี๋ยว ไหนวะ แกเดี๋ยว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 ไม่ได้นะ เดี๋ยวฉันอุตส่าห์ได้หนูแล้ว ตายแล้ว ตามมา มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนเดี๋ยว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 เธอจะไปไหนน่ะ เธอจะพาฉันไปไหนหรอ เข้ามาในห้องเร็ว อะไรหรอ นี่ไง เราจะแอบดูผลค่ะ <laughs> เอาเชี่ยเข็ม ไหนเราอยากรู้ผลจัง มันตามเราขึ้นมาไม่ได้หรอคะ จะลงมาแล้ว เดี๋ยวเก็บเข็มก่อน หนูได้ข่าวว่ามีซอมบี้ค่ะคุณครู เด้มาแล้วซอมบี้ของเรา ครูขามาเร็วๆค่ะ อะไรจ้านักเรียน ครูเห็นนางนุ่นไหมคะหนูเห็นซอมบี้ค่ะ อาจมีอะไรรบกวนนะ นั่นซอมบี้ค่ะ เดี๋ยวเราดันมาขึ้นรถตู้ค่ะ ไม่ฉันจะออก ทำไงดีมาไหนแล้ววะเราฉันต้องไปที่ บ้าน จริงสิ ฉันเห็นซอมบี้นะ นั่น เธอ เห็นซอมบี้นะ นั่นซอมบี้ค่ะ เสียวอ่ะไหนลองโดนกัดดูดิ นี่แน่ อะไรนะ นี่เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอเป็น เดี๋ยว เธอเป็นซอมบี้ ตามมา เดี๋ยว เธอ ตามมาหน่อย ตามมาหน่อย ฉันขอ ทดลองยากับเธอหน่อยนะ ความจริงผู้หญิงคนนี้ก็คือซอมบี้นั่นเองค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ ตามไปห้องพยาบาลทางนี้ yes ไม่มีใครอยู่ เสร็จล่ะ อาจเสียงไม่ดังก็ขอให้เร่งด้วยนะคะ อย่าทำให้รอด นี่ ขอยานอนหลับหน่อยละกัน นี่มียานอนหลับแล้ว ในหนูฉันแล้วล่ะ หนูทดลอง มองดูรอบๆ หนูไม่อยู่และ ไปหาหนูคนใหม่ ก็ได้ หนูคนใหม่ ฉันอยากได้หนูทดลอง ผู้หญิงคนนี้ นั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไหนแล้วล่ะ ตามไป ฉันเหนื่อย ขึ้นไปด้านบนแล้วกัน ครูไม่อยู่เหรอจ๊ะทุกคน อะ ไม่อยู่หรอกแก ต้องหาหนูทดลองคนสวยๆ ผู้ชายก็ได้ อ๋อ ตกใจหมด ทำไมมีเธอคนเดียวล่ะ มันอาจไม่สนุกนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย เป็นไรของเธอเนี่ย งั้นทดลองตอนไหนดีล่ะ นี่ห้องอะไรอ่ะ นั่งดู ไม่มีอะไร ห้องคอหมอ ไหน เดี๋ยวปรับเวลาไปตอนเที่ยงดิ เราจะลงไปหาหนูทดลอง อยู่ตรงนู้นนี่เอง ถ้าเราได้ยินเสียงกุกกะ สวัสดี สวัสดีจ้า หิวแล้ว โอ้ย ซื้อของหน่อย อ้าว ซื้อไม่ได้แล้วอะ ขอบคุณจ้า เฮ้ยน่าสวัสดีค่ะคุณครู หนูขอนั่งนะ เฮ้ยหิวจัง กินหน่อยละกัน อร่อย ฮ่า ค่อยยังชั่ว เราก็คิดได้แล้วค่ะว่าหนูทดลองครั้งนี้ก็คือใคร ดิฉันว่าเป็นผู้ชายดีกว่า ผู้ชาย คนหนึ่ง นึกออกละห้องเรียนของฉันมี ห้องข้างๆห้องเรียนของฉันผู้ชายหล่อ แลมโบเหรอ ไหน ห้องนี้หรือเปล่าอ้าวนี่ห้องอะไรอ่ะ นี่ฉันเตะ ห้องเตะหรือไง ห้องคอม เดี๋ยวว่าไปห้องเรียนก่อนค่ะใช้ยาครั้งนี้ก็อาจไม่สนุกเท่าไหร่นะคะมันอาจจะเสียงเบาๆไปไหนกันก็ไม่รู้ ไป การหนูทดลอง หล่อๆ เอาเขามาเป็นของ ห้องน้ำหญิงเหรอ ผู้ชายหายไปไหนกันหมดล่ะ ลอง ไปหาดู ดีกว่า สวัสดี เธอดูหล่อดีนะ เราต้องหาผู้ชายให้ได้ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย ไม่มี ชมรมว่ายน้ำ เธอ คุยกันไหม อ่ะนี่เธอมานั่งซ้อนอะไรฉันน่ะ คุยกันหน่อย เฮ้ เดี๋ยวเป้าหมายของเรา อยู่นี่ ตามมาหน่อย ผู้ชายคนนี้แหละ ที่ต้องการ เปลี่ยนชุดละขอบคุณค่ะ ฉันแค่จะมาดูอะไรเฉยๆ ไปไหนอะ เธอจะพาข้าไปไหน ไปไหนไม่สำคัญเท่าเราจะไปมุ้งมิ้งกันหรอกค่ะ ในที่สุดฉันก็พาเขามาได้ละ ตรงนู้นมีเกาะ ด้วย ต้องพาเขาไปที่เกาะแล้วเหรอ อ่ะ พาเขาไปที่เกาะแล้วเหรอ ฮึบ ย่อ ก็อยากจะลองเรือมานานแล้วก็ไม่ได้ลองเลย ไกลไหมเนี่ย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ตอนนี้ฉันหิวสุดๆไปเลย ถึงแล้ว กว่าจะถึง โอ้มีโคล่าด้วย นี่ ตายไปซะ ต้องการให้ตายตั้งนานแล้วนะ ฮึบ กินดีกว่าหิว อิ่ม อืม ตื่นก่อน นาย นาย เป็นไรเนี่ย ฉันก็คือสั่งให้ all survival แล้วทำไมมัน โอเค นี่นายน่ะ รู้หรือเปล่าฉันเป็นห่วงนายนะ อย่าทำตัวใหญ่หน่อยเลย นะ อะไรน่ะ จะบอก คุณครู บอกครูเรื่อง อะไรเหรอ ตามมาสิ บอกไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ไป เดี๋ยวฉันพาขึ้นเรือกลับบ้านเอง ไปกันเถอะ มาเกาะครั้งนี้สนุกไหมคะ รุ่นพี่น่าจะสนุกนะ น่าจะชอบด้วยซ้ำ มาเกาะเนี่ย นานๆทีได้มานะ เอ้า นาย เฮ้ยเดี๋ยว อะไร อะไรกันเนี่ย นาย ฉันขอคุยด้วย ไม่ ฉันจะวางยาสลบแก ด้วยอ่ะ ยาสลบหมดซะแล้ว ทำไงดี งั้น ตาย ฉันไม่อยากคุยกับเธอเลย ไม่นะ คุยมากเกินไป ฉันจะไปปล่อยศพนายตรงทะเลนี่แหละ คุยดีๆไม่ชอบ ชอบคุยแรงๆสินะ ไป เดี๋ยวฉันพานายไปปล่อยตรงนู้นเลย สนใจไปด้วยกันไหม เอ่ย ฉันเป็นคนว่ายน้ำให้นาย นายต้องรู้บุญคุณฉันด้วยนะ เหนื่อยจังบินดีกว่า บ๊ายบายตายอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ไม่เคยเจอสัตว์นายหรอก ก็จบกันไปนะคะคลิปนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ฮ่า